สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาพบกับรายการรู้ก่อนแต่งนะครับ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมรู้เรื่องการออกแบบก่อนตัดสินใจตกแต่งบ้านกันนะครับ
มาพบกับเราสองคนเช่นเคยครับ
ผมนัทครับ
และผมเนียบครับ
สำหรับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบเฟอร์นิเจอร์สวยๆน่าใช้ร้านไหนที่จะเหมาะเป็นตัวเลือกในการตกแต่งบ้านของคุณผู้ชมตามพวกเรามาได้เลยครับ
ครับ ในที่สุดเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ กับร้านเฟอร์นิเจอร์น่าใช้ร้านนี้ เราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ
ครับ
ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ
ไปครับ เรามาทำความรู้จักกับเฟอร์นิเจอร์แบรนด์นี้กันนะครับว่ามีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง สวัสดีครับรบกวนแนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักกันหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ครับผมพนมสุขมีลักษณะนะครับ ก็ปัจจุบันก็เป็นเจ้าของแล้วก็ดีไซเนอร์แบรนด์ Oggi นะครับปัจจุบันนี้ทำมาขึ้นปีที่10พอดี ครับ
ที่มาของชื่อ Oggi นะครับผมมีที่มาอย่างไงบ้างฮะ
จริงๆดั้งเดิมเนี่ยผมทำงานประจำแล้วก็
ครับ
มีงานอดิเรกก็คือทำของทำมือตาม loft หรือร้านอะไรต่างๆ
อืม
พอตอนหลังก็เลยคิดว่า อยากจะทำของชิ้นใหญ่ขึ้น
อืม
นะก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์
ครับผม
นะครับซึ่งดั้งเดิมของทำมือที่ทำเนี่ยก็คือทำพวกกรอบรูปหรืออะไรเล็กๆของ gift
อาจจะเป็นงานไม้แบบเล็กๆใช่ไหมครับ
ใช่เป็นงาน gift ของทำมือเล็กๆอะครับก็เลยหันมาทำเฟอร์นิเจอร์ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนที่เรารู้สึกว่าอยากจะทำงานอยู่กับบ้าน
อืม
แล้วก็มีการใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่การทำงานประจำ
อ๋อ ครับ
นะครับซึ่งนั่นคือที่มาของชื่อแบรนด์ด้วยเพราะว่าคำว่า Oggi ก็คือว่า
คำว่า Oggi
วันนี้แปลว่าวันนี้
อืม
นะครับในภาษาอิตาเลียน ซึ่งในความหมายก็คือว่าใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันวันนี้นะครับแล้วก็อีกความหมายหนึ่งให้กับลูกค้าก็คือว่า
อ๋อ อืม
นำเฟอร์นิเจอร์ไปใช้เนี่ยให้มีความสุขกับปัจจุบัน
อ๋อ
นะครับซึ่งก็คือได้สองความหมาย
อ๋อโอเคครับ
นี่คือที่มา
ตอนนี้สินค้าของ Oggi เองอะครับผมมีสินค้าอะไรบ้างครับ
ครับ ก็จริงๆดั้งเดิมเมื่อ10ปีที่แล้วเนี่ยเริ่มจากอย่างละชิ้นนะครับเริ่มจาก โต๊ะเก้าอี้เป็นหลักนะครับจากนั้นเนี่ยก็ทำในส่วนอื่นเพิ่มเติมก็คืออย่างเช่นห้องนอนเตียงนอนโซฟา
อืม
item สำหรับของห้องนั่งเล่นนะครับแต่ว่าหลักๆของแบรนด์ของผมนี่คือว่าสามารถที่จะนำเฟอร์นิเจอร์ไปใช้ให้ผิดจุดประสงค์เล็กน้อยได้
อืม อืม
อย่างเช่นสมมุติว่าเราต้องการเอา stool ไปวางเป็นโต๊ะข้างอย่างเงี้ยหรือว่าเอาโต๊ะทานข้าวมาเป็นโต๊ะทำงานด้วยอย่างเช่นโต๊ะบางตัวก็จะมีลิ้นชัก
อ๋อ อ๋
ซึ่งนั่นหมายถึงว่าเราสามารถเก็บสิ่งของบางอย่างได้ ซึ่งถ้าเป็นโต๊ะทานข้าวเลยเดียวๆเนี่ยก็คือจะเก็บพวกแผ่นรองจานรองร้อนนะฮะแต่ถ้าเกิดเราใช้ผสมกันระหว่างทานข้าวกับทำงานเนี่ยก็อาจจะเก็บปากกาดินสอเล็กๆไว้เผื่อหยิบใช้ได้ ดังนั้นเนี่ยการดีไซน์เนี่ยมันสามารถที่จะเสริมในสิ่งที่ว่างให้กับผู้ใช้งานด้วย เพราะว่าผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า
อืม ครับ
บางทีเราไม่จำเป็นต้องใช้สิ่งของที่ตรงกับจุดประสงค์เสมอไป และบางครั้งมันก็จะทำให้การตกแต่งน่ารักขึ้นมาด้วยครับ
แล้วตอนปัจจุบันเนี่ยครับสินค้าของ Oggi ที่ขายดีนะครับมีสินค้าตัวไหนบ้างอะฮะ
ส่วนมากก็จะเป็น item dining แล้วก็ living ก็คือพวกโซฟานะครับ
อืม
ก็จะมีอีก item หนึ่งคือเตียง สาเหตุที่มันกลุ่มลูกค้าหนึ่งของเราที่เขาชอบก็เพราะว่าทางผมเนี่ยสามารถ
ครับ
custom ให้เขาได้
อ๋อ
นะครับเพื่อให้
ครับ
ยังคงรูปแบบ งานออกแบบที่เราทำอยู่
ก็สินค้าของ Oggi นะครับแรกเริ่มเลยคือทำมาเพื่อกลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหนบ้างครับ
ครับก็จริงๆอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่าเราสามารถใช้ของที่ผิดจุดประสงค์ได้
อา อืม
ในทางกลับกันก็คือว่านั่นหมายถึงว่า ในหนึ่งห้องเราอาจจะมีของน้อยลงได้ สตูเนี่ยนะฮะเราอาจจะทำเป็นโต๊ะข้างได้
ครับ
นั่นหมายถึงว่าเราไม่ต้องซื้อโต๊ะข้างเราซื้อสตูเสร็จแล้วถ้ามีคนมาเพิ่มในห้องในบ้านเราก็เอา มาใช้งานนะครับ
อืม
ซึ่งในความหมายของมันจริงๆก็คือว่าเราสามารถที่จะ ใช้ประโยชน์จากเฟอร์นิเจอร์ได้มากขึ้น ใช้ฟังก์ชันในตัวชิ้นงานได้มากขึ้นในพื้นที่ปัจจุบันที่ลูกค้าที่มีอยู่ที่ค่อนข้างจำกัด
ครับผม
นะครับ ซึ่งหลักๆก็คือจะเป็นกลุ่มเป้าหมายลักษณะพวกนั้นนะครับ
อืมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับข้อมูลด้วยนะครับผมแล้วก็สถานที่ครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ ครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะเดินทางมาดูเฟอร์นิเจอร์ของ Oggi ด้วยตัวเองนะครับ สามารถเดินทางมาที่ถนนนาคนิวาสนะครับ ซอยนาคนิวาส 47 เข้ามาสุดซอยเลี้ยวซ้ายตรงมาเรื่อยๆนะครับ โชว์รูมอยู่ทางด้านซ้ายมือ หรือสามารถติดตามผลงานของ Oggi ได้ทาง Facebook ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับผม
สำหรับครั้งหน้าพวกเราจะพาไปชมของแต่งบ้านสวยๆน่าใช้ร้านไหน ที่จะเป็นไอเดียในการตกแต่งบ้านให้กับคุณผู้ชม ติดตามเรามากันได้เลยนะครับ
สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ